สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับผม ป๋องแป๋งฟาร์มChannel นะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมากินเสือร้องไห้นะครับ เสือร้องไห้แบบมีเดียมแรนะครับ พบพ้อกับผมมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกเนาะครับ เป็นมื้อวันเสาร์นะครับ มื้อนี้เสาร์ที่ 17 มื้อวานก็หวยออก หลายคนก็แฮปปี้ หลายคนก็ผิดหวังนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับ ผู้ใดที่บ่ทันกดแชร์ก็ฝากกดแชร์ ผู้ใดที่บ่ทันกดไลค์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดให้เบิดเลยครับ กดไลค์กดแชร์ กะมีข้าวเหนียวมากินกับคือเก่านะครับ มื้อนี้กับเสือร้องไห้ มีแจ่วเพี้ยขมๆนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ แจ่วเพี้ย มีผักหลายอย่างเลยนะครับ ผักนางเลิศ ผักกาดขาว บักถั่ว กะหล่ำ บักเขือนะครับ แต่ว่ามื้อนี้พิเศษแน่นะครับ ผมจะมาย่างให้ดูนะครับ เป็นวิธีการของฝรั่งบ่ หรือของคนไทย ผมก็บ่รู้นะ โดยไอ้เจ้านี่ครับ นี่วิธีการนะครับ เดี๋ยวเฮาจะปูใส่นะครับ เดี๋ยวก็ได้กินเลย เดี๋ยวเฮาจะมาเบิร์นกันเลยนะครับ ผมแล่มาแล้วนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ แล่เป็นตอนใหญ่ๆจังซี่เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิร์นกันเลยนะครับ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ขนาดฝนตกด้วยเนี่ย ดูเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับวิธีการเบิร์นๆนี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเบิร์นเสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นไง พอได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาลุยกันเลยนะครับ ทีนี้สุกแล้วเรียบร้อย ได้กินแล้วครับ จ้ำแจ่วไปพี่น้อง ซิมเบิ่งเนื้อครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง เข้ากันขนาดพี่น้อง แจ่วกะขมลำ แล้วกะเนื้อกะมีความฉ่ำๆหวานๆนะครับ ดีเลยครับ ใช้ได้เลย ตุ้ยเอาแจ่วครับ แจ่วนี่ผมก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งดู๋อยู่นะครับ แจ่วขี้เพี้ยนี่นะครับ ลองไปเปิดเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับแจ่วขี้เพี้ย บรรยากาศยามแลงครับ หลังจากเฮ็ดเวียกมาเบิดมื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็วันเสาร์ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันกินข้าวแลงนะครับ หามากินไปพร้อมผมนะครับ แซ่บๆไปนำกันพี่น้อง นี่ครับ สดกะแซ่บนะครับ เสือ แต่ว่าเสือนี่ผมไปซื้อมา มันตะเว็นบ่ายแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็เลยย้านมันบ่สดเท่าใด ผมก็เลยเบิร์นดีกว่านะครับ เพื่อความสบายใจ แต่ว่าคันเฮาซื้อยามมื้อคืนนะครับ ประมาณเขาที่ฆ่างัว ล้มวัวนะครับ ประมาณเที่ยงคืนตี 1 นะครับ ไว้ถ้าขายยามมื้อเช้านะครับ มันจะสดตอนนั้น แต่ว่านี่มันค่ำแล้ว มันก็แบบนี้ก็ดีกว่าครับ สบายใจ ในวิธีการเบิร์นเนื้อของเฮากะมาทางแดนปลาดิบแล้วนะครับ สายญี่ปุ่น สายฝรั่ง เขาจะซูชิครับ นี่ครับ ข้าวปั้น นี่ครับ หนังเลือดครับ ม้วนเข้าไป คักบ่บาดนี้ พายุเข้านะครับ ช่วงนี้ผมก็บ่ได้ตามข่าวจักพายุหยัง ใหญ่ๆ อีกสักคำหนึ่งครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ของการกินเสือฮ้องไห้นะครับ คือย่างนะครับ ย่างมันสุก โอ้ บ่แม่น ขอโทษ ขอโทษพี่น้อง ก้อยนะครับ ก้อยแซ่บครับ เสือฮ้องไห้ก้อย แต่ว่าใส่เลือดหลายๆ ครับ ก้อยเสร็จแล้วนะครับ นำไปคั่ว โอ้ สุดยอด ยำเพลินเลยพี่น้อง เผ็ดเนาะพี่น้องบาดนี้ แซ่บเนาะครับ เยี่ยม ซี้นครับ พุงต่อง ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้นะครับ พบพ้อกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับ ผู้ใดยังบ่ทันกดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามให้ผมนำเด้อ สิได้เป็นกำลังใจเนาะครับ ถ้าพี่น้องกดติดตามหลาย พี่น้องเบิ่งหลาย ผมก็ โอ้ย มีกำลังใจหลายในการเฮ็ดคลิปเนาะครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ